สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามชม Live สดตอนนี้แล้วก็ Live สดย้อนหลังทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เรามาจะเจอกับสินค้าโปรโมชั่นที่ จัดรายการอยู่โปรโมชั่น 1 ประตู 2 ห้าง Taweekit Supercenter นะครับซึ่งโปรโมชั่น 1 อยู่ตรงไหนเอ่ยอ่ะ ถ้าเป็นประตู 2 คุณลูกค้านึกถึงประตูสเวนเซ่น ประตูสเวนเซ่นคือประตู 2 เดินตรงมาก็จะเจอโปรโมชั่น 1 อยู่ตรงนี้นะครับหรือท่านใดที่มาทางอาคารใหม่นะฮะมาทางอาคารใหม่ ก็ถึงประชาสัมพันธ์ปุ๊บประชาสัมพันธ์ก็ผ่านร้านทองที่นักศึกษาเดินอยู่นะครับเดินตรงมา ฝั่งนี้นี่แหละโปรโมชั่น 1 ผ่านร้านบอดี้โกรฟนี่ร้านบอดี้โกรฟ บอดี้โกรฟป้ายหายหมดเลย <laughs> ผ่านร้านบอดี้โกรฟก็เป็นโปรโมชั่น 1 นะครับมาเจอกันในช่วงนี้กับรายการดีๆมีคุณภาพเห็นไหม <laughs> เห็นไหมนี่โปรโมชั่น 1ตรงนี้นะครับคือช่วงนี้เราจัดรายการลดถล่มราคานะถูกเหลือเชื่อกับรายการพิเศษที่โปรโมชั่น 1 ประตู 2 กันตรงนี้นะครับนี่โปรโมชั่น 1 อยู่ตรงนี้ส่วนโปรโมชั่น 2 อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไลฟ์โปรโมชั่น 1 จบก็จะไปต่อโปรโมชั่น2โปรโมชั่น 2ไม่ใช่โปรโมชั่น2เอ๊ะทำไมพูดผิดพูดถูกไปต่อโปรโมชั่น2ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ส่วนโอท็อปนะก็คือโปรโมชั่นอีเวนต์ฮอลล์อันนั้นเราไลฟ์สดไปตอน สายๆแล้วนะครับอีเวนต์ฮอลล์ตอนสายๆแล้วนะครับก็ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วก็มาไลฟ์อยู่ตรงนี้นะครับกับโปรโมชั่น 1 ห้าง Taweekit Supercenter ว่ามีสินค้าตัวไหนจัดรายการกันบ้างช่วงนี้เดี๋ยวจะพาชมกันแบบรวดเดียวจบส่วนแยกไลฟ์มันจะมีแยกไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคุณลูกค้าสมมุติว่าลิลี่ยีนอย่างเงี้ยเราก็จะมีวันนี้ไลฟ์ภาพรวมไปก่อนแล้วก็วันต่อมาก็จะเริ่ม เอ๊ะทำไมพูดผิดพูดถูกมันยังไง เริ่มไลฟ์สด แบบเป็นแยกตัวสินค้ามาเวลอาจจะอีกรอบหนึ่งแล้วก็จินตนากุลสตรีหรือ ซาบิน่าพรุ่งนี้อยู่แล้วนะซาบิน่ามีคิวพรุ่งนี้นะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างก็จะมีคิวไลฟ์สดในแต่ละวันแต่ละวันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูภาพรวมของโปรโมชั่น 1 กับรายการลดถล่มราคาที่ห้าง Taweekit Supercenter กันก่อนนะครับนี่ มากล้องหน้านี่มาโปรโมชั่น 1 อยู่ตรงนี้นะครับนี่อันดับแรกรารุยีนนะ ลีลี่ยีนก็เรียกลีลี่ยีนนะคุณลูกค้า เดี๋ยวปรับกล้องลงนิดหนึ่งเพื่อเหมาะแก่การถือนะครับอ่ะภาพรวมในวันนี้นะครับประมาณนี้อันดับแรกของโปรโมชั่น 1 ห้าง Taweekit Supercenter กันก่อนนะครับลิลี่ยีนนะครับเกงขายาว299 บาทโอ้มี2ตัว600ไหมหรือยังไง แล้ว99 บาทเลยใช่ไหมโอเคนะครับ ครับเดี๋ยวอันนี้จะแยกไลฟ์กันอีกทีหนึ่งนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่อยากชมแบบเต็มๆนะครับผมก็จะแยกให้นะครับวันนี้ขอเป็นภาพรวมที่โปรโมชั่น1ห้าง Taweekit Supercenter กันก่อนนะครับนางเกงขายาว เดี๋ยวผมถอยหลังให้คุณลูกค้าเห็นนะครับข้างล่างคือเกงขาสั้นนะคุณลูกค้านี่ขายาวมีหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ขายาวแล้วก็1ตัว299นี่คือขาสั้นใช่ไหม2ตัว500 บาทอ๋อมีขายาวกับขาสั้นคุณลูกค้านะครับ อ่ะผม ให้ดูก่อนอันนี้คือแบรนด์แรกที่จัดรายการที่โปรโมชั่นของ Taweekit Supercenter นะครับนี่กล้องหมุนได้360องศาด้วย <laughs> เป็นยังไงล่ะเดี๋ยวจะแยกแบรนด์ให้อีกทีหนึ่งนะครับคุณลูกค้าก็มองภาพรวมกันไปก่อนนะครับวันนี้นะฮะแบรนด์แรกผ่านไปกับรีรี่ยีนนะครับแบรนด์ที่2กับชุดชั้นในของจินตนาคุณลูกค้าช่วงนี้มี1แถม1มีโอ้ส่วนใหญ่จะเป็น1แถม1ซะมากกว่าคุณลูกค้าเยอะจริงๆนะครับ1แถม1แล้วก็100 บาทนะครับคุณลูกค้าก็นี่เลยนะครับนี่ อันนี้แบรนด์ที่2ที่จัดรายการกันอยู่ตรงนี้นะครับ290 บาท199 บาทคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับรายการลดถล่มราคานะถูกเหลือเชื่อ99 บาทก็มีนะครับแล้วก็กางเกงใน100 บาทนะครับกางเกงใน100 บาทอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านะนี่ เกงใน100 บาทนะครับ ชุดชั้นในจินตนาผ่านไปตามติดมาด้วยชุดชั้นในซาบิน่า ซาบิน่าเนี่ยก็จะมีรายการ Live สดในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงบ่าย3 โมงนะครับคุณลูกค้าที่ติดตามซาบิน่าก็จะเจอวันพรุ่งนี้เลยกับการ Live สดซาบิน่านะครับเปิดให้คุณลูกค้าจับจองได้เลยคุณลูกค้านะครับบ่าย3 โมงพรุ่งนี้นะครับจะมีการ Live สดซาบิน่านะครับวันนี้ขอเป็นภาพรวมให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนว่า แผนกโปรโมชั่นประตู1ประตู2โทษทีโปรโมชั่น1ประตู2ของห้าง Taweekit Supercenter พิสบัติขอบคุณครับขอบคุณครับที่แชร์ให้นะครับนั่นวันนี้ก็เป็นภาพรวมของโปรโมชั่น1กันก่อนนะครับ เนี่ยซาบิน่า290 บาท290ถึง350 บาทนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยต้องการคับไหนเบอร์อะไรไซส์อะไรก็สอบถามกันได้เลยนะครับนะ ซาบิน่ามาก็จะเป็นกุลสตรีละกุลสตรีก็1-3 ชิ้น 10% 4 ชิ้นขึ้นไป 20% นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ เป็นแบรนด์ที่ 4 แล้วนะครับแบรนด์ที่ 4 ที่จัดรายการที่โปรโมชั่นห้าง Taweekit Supercenter นะครับแบรนด์ที่ 5 จะเป็นวาโก้นะครับคุณลูกค้ายังอยู่ที่ 3 ชิ้น 15% กันอยู่เลยนะครับแบรนด์ที่ 5 ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับแบรนด์ที่ 5 นะครับ สวัสดีจ้าอยากออกกล้องไหม เดี๋ยวสาวๆมาเซลตลอดเลยแบรนด์ที่ 5 อยู่ที่ 3 ชิ้น 15% นะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยกับผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้นะครับมีครับสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับอันนี้แบรนด์ที่ 5 แล้วนะที่จัดรายการที่โปรโมชั่น 1 กันตรงนี้นะคุณลูกค้าเดี๋ยวจะแยกแบรนด์ให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับวันช่วงอาทิตย์นี้มีไลฟ์เยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าแบบ เต็มที่กับชีวิตเลยนะครับ ตกลงชุดชั้นในเรามี 1 2 3 4 แบรนด์คุณลูกค้าโอ้โห เยอะแยะมากมายอ้าวต่อมาจะเป็น ผลิตภัณฑ์เครื่องหนังฟรีวูดคุณลูกค้ากับสินค้าลดราคาพิเศษ 50-70% นะครับนี่เครื่องหนังฟรีวูดลดราคากันเยอะแยะมากมายช่วงนี้เป็นยังไงล่ะลดกันเลยคุณลูกค้า279 บาท รองเท้าใส่เล่นทนสีสวยสดใสเดี๋ยวแยกแบรนด์ให้ทีหนึ่งเนาะคุณลูกค้าก็มองเป็นภาพรวมไปก่อนแล้วกันนะครับมองเลยมองบางคนชอบนะดูภาพรวมได้ดูอะไรเยอะๆดีนะครับอันนี้199 บาทนะครับคุณลูกค้าจากราคาปกติก็399 บาทเราลดราคาลงมาที่199 บาทเท่านั้นเองนะครับนะส่วนฝั่งนี้ก็279 บาทแล้วก็แบรนด์ของฟรีวูดคุณลูกค้าก็จะมีรองเท้า ลำลองรองเท้าใส่เล่นรองเท้า คัตชูรองเท้าผ้าใบเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าลด 50% นะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ลด 50% โอ้โหนี่ดูสิ รองเท้าคัตชูหนังสวยๆเยอะแยะมากมายคุณลูกค้านะเอาเลยเชิญ995 บาทเองคุณลูกค้า นี่นะนี่นะนี่นะ995 บาทคุณลูกค้าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้โหอันนี้มันแผลบๆเลยนะ มันวาวมันวาวแผลบๆเลยนะครับลด 50% กันตรงนี้นะครับนะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับดูฝั่งนี้กันบ้างนะ ปึ๊บนี่สวยจริงๆรองเท้าผ้าใบ รองเท้าออกกำลังกายรองเท้าใส่เล่นนะฮะรวมชุดกันทั้งหมดเลยนะครับก็995 บาทเช่นเดียวกันสวยๆเยอะแยะมากมายนี่แบบนี้นะครับสีสันสวยสดใสแล้วก็มีไซส์ให้คุณลูกค้าได้สอบถามกันได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรเบอร์อะไรก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับกับฟรีวูดนะฮะฟรีวูดใน เครื่องหนังฟรีวูดนะครับก็มีมากมายหลายๆแบบหลายๆรุ่นเลยนะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ แบรนด์ต่อมานะครับนอกจากจะมีฟรีวูดลดราคาพิเศษแล้วราคาเริ่มต้นที่199 บาทแล้วนะคุณลูกค้าเรามีแบรนด์ใหญ่มาด้วยนะครับ